กลุ่มผู้บาดเจ็บก็คือ
ครับ
เรื่องของความถูกต้อง นะฮะในการ บริหารประเทศนะครับคือเขามองเป็นภาพใหญ่คือถ้าบริหารไม่ถูกต้องก็ต้องเขาก็ต้องออกมาอีกถึงแม้ว่าเสียขาไปแล้วยังไงก็นั่งรถวีลแชร์ออกมาก็ได้
ก็จะออกมาอีก
ก็ออกมาอีกฮะ
ครับ
แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือ ผู้นำกลุ่มมากกว่าผมว่า กลุ่มพันธมิตรหลายคนน่ะเขาไม่ได้เขาเรียกไม่ได้คลั่งนะฮะแต่ว่ามาด้วย
ครับ
ความถูกต้อง
อืม
เห็นว่านำอย่างนี้เป็นประเด็นที่เราได้รับความเดือดร้อนเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเราเข้ามาร่วมแต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วที่กลุ่มนำไปผิดทางอะไรเงี้ย
ครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเดินตามตลอด
ใช่ฮะ
ครับ
หลายคนก็ถอยออกมาก็เราก็ไม่ได้
อืม
คือกลุ่มผู้บาดเจ็บที่เราได้สัมผัสมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฝังจนตัวเองเป็นเหลืองหมดทั้งหมด
ครับ
แต่ว่ามาเพื่อความถูกต้องมากกว่า
อืม ครับ
ถ้าวันใดวันหนึ่งเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่หลายคนก็บอกอ้าวก็ถอยเราก็ต้องไปหากลุ่มใหม่เพื่อทำให้เกิดความถูกต้องชอบธรรม
ครับ ครับ
นะฮะ
ทีนี้นอกจากปลองดองอีกประเด็นหนึ่งที่คุยกันเยอะก็บอกว่านิรโทษกรรมกันไปเลยล้างบางกันไปเลยเอาตั้งแต่19ที่มีการปฏิวัติขึ้นมาไล่กันมาจนถึงปัจจุบัน19นู้นถึง19นี้ ความผิดหายหมดนิรโทษกรรมพอรับได้ไหมฮะ
เช่นเดียวกับการปรองดองฮะผมว่ามันเป็นปัญหาหลักๆที่ทำให้การเมืองไทยไม่ไปไหนอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะฮะแม้ว่าผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยแย่งชิงกันเพื่ออำนาจเพื่อให้ได้มา
ครับ
เมื่อฝ่ายหนึ่งไม่ได้ก็ใช้อำนาจของประชาชนใช้พลังของประชาชนขึ้นมาเรียกร้องเมื่อเกิดการบาดเจ็บล้มตายเนี่ยจะตายมากเท่าไหร่เขาไม่กลัวไม่แคร์เพราะว่าเมื่อก้าวถึงสู่อำนาจของเขาก็สามารถใช้กฎหมายตัวนี้ในการนิรโทษกรรมให้กับตัวเองและพวกพ้อง
อืม ครับ
ถูกไหมฮะสุดท้ายประชาชนก็คือเหยื่อของเหตุการณ์ ถูกไหมครับผมมั่นใจผมว่าถ้าเกิดคุณยังใช้แบบนี้อยู่โดยที่ไม่ให้กระบวนการยุติธรรมตรงไปตรงมาที่กล่าวไปเมื่อสักครู่คนผิดว่าตามผิดคนถูกว่าตามถูก ก็อยากจะฝากบอกไปถึงอำนาจรัฐและนักการเมืองที่เห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเอง
ครับ
ว่าท่านจะเอาชีวิตประชาชนอีกสักกี่ชีวิต
อืม
ให้ท่านบอกพวกเรามา ท่านจะเอาอนุสาวรีย์วีรชนเนี่ยอีกกี่อัน
ครับ
เพื่อประดับตกแต่งยศถาบารมีของท่านให้ท่านบอกมาประชาชนจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะมีสิทธิเท่าเทียมเขาจะมีไม่มีชนชั้นเขาจะได้อยู่ได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ตกเป็นเหยื่ออำนาจทางการเมืองของใครอีก
ครับ
ให้บอกมานะครับประชาชนจะทำตาม
ครับคุณประพันธ์นิรโทษกรรมนี้จะเอาไหมฮะเพราะว่าคดีพันธมิตรก็ใช่น้อยนะฮะ
ผมว่ามัน ขึ้นอยู่กับประเด็นมากกว่า
ครับ
นิรโทษกรรมเพื่ออะไร เพื่อที่ให้คนทำผิดไม่ต้องรับโทษ ใช่ไหมฮะ
คือทั้งหมดอะทุกคน
ฮะ
จะได้ล้างบางแล้วเริ่มกันใหม่
คือ คือผมไม่แน่ใจว่าการนิรโทษกรรมมันจะเป็น ทางออกคืนสู่ความสงบสุขจริงหรือไม่นะฮะอันนี้เพราะว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บ
ครับ
ครอบครัวผู้เสียชีวิต เคยได้ถามความเห็นเขาบ้างไหมกับกฎหมายตัวนี้
อืม
นะฮะ มันไม่ใช่มีแค่ครอบครัวสองครอบครัว จริงมันมีเป็นร้อยเป็นพันครอบครัวนะฮะ
ครับ
ทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงแล้วก็อีกหลากหลาย จาก
อืม
อดีตที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ครับทีนี้เหตุการณ์ของพันธมิตรนี่หลายปีนานกว่าของกลุ่มคนเสื้อแดงถึงทุกวันนี้รัฐบาลได้เข้าไปเยียวยาดูแลอะไรกับผู้บาดเจ็บกลุ่มพันธมิตรบ้างฮะ
คือจากที่ผมเข้าไปสัมผัสตลอดปี52นะฮะ
ครับ
อย่างเช่นเงินชดเชยอะไรพวกนี้ เท่าที่คุยกันนะเขา น้อยไม่แทบจะไม่มีคนไปรับเลยนะฮะ
ครับ
เพราะกระบวนการรับเงินจากรัฐเนี่ยเขามีขั้นตอนเซ็นอะไรแยะมากมายเขากลัวว่าผลลัพธ์จากการเซ็นนั้น จะกลายเป็นผู้ต้องหา
อืม
เพราะว่าแบบฟอร์มเนี่ยมันดูแล้วน่าสงสัย
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลย คือรัฐให้เงินอย่างเดียวแต่ว่ากระบวนการเยียวยาอย่างอื่นเนี่ย ไม่มีนะฮะ
อืม
อย่างผมไปทำครั้งแรกเนี่ยผมสลดใจมากเลย คือคน เขาขาขาดมาเนี่ยพันผ้าก๊อซมาเลย
ครับ
มาทำกระบวนการกับผมเนี่ย 2-3 คนเนี่ย ผมจะทำยังไงให้คนที่แบกความทุกข์มาเต็มเลย ประเด็นของผมคือจะทำยังไงให้เขามีความสุขใน 2 วันใน3
อืม
วันนี้จะทำยังไงให้เขายิ้มออกมาได้ เป็นการบ้านที่หนักมาก
หนักนะฮะ
หนักมากแต่ต้องทำให้ได้ให้เขายิ้มให้ได้ใน2 วันนั้น
อืม
ซึ่งพอเขายิ้มได้เนี่ยผมรู้สึก มีความสุขมากที่สุดเลย
ครับ
ในกระบวนการ 2-3 วันนั้น
อืม
แล้วก็มันก็กลายเป็นผลต่อเนื่องว่าเวลา เรามีการรวมกลุ่มทางกระบวนการเนี่ยเขาพร้อมที่จะมาร่วมเพราะว่า1มันได้ผ่อนคลายในระดับ1 2มันได้ความเข้มแข็งกลับไป3มันได้เพื่อนที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาแบ่งปันกันว่าฉันทุกข์ยังไงเธอทุกข์ยังไงเธอสุขยังไง
ครับ
มันทำให้เขาเกิดความเข้มแข็งขึ้นตรงนี้
อืม
นะฮะ
คุณณัฐพัฒน์รัฐบาลได้เข้าไปเยียวยาผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือไม่ใช่เสื้อแดงอาสาพยาบาลทั้งหมดเนี่ยอย่างไรบ้างฮะ
ไม่เคยฮะ
ไม่มีเลยเหรอฮะ
ไม่มีครับคืออย่างที่ทราบกันเนี่ยแต่ละศพเนี่ยจะได้ค่าชดเชยจากกระทรวงพัฒนาสังคมคนละ 400,000 บาท
ครับ
ซึ่งในตรงนี้เนี่ยผมขอชี้แจงตรงนี้ว่ามันไม่ใช่การช่วยเหลือจากภาครัฐ
อืม
ซึ่งว่ามันเป็นกฎหมายที่บัญญัติไว้อยู่แล้ว
กฎหมายบังคับ
ไม่ว่าใครก็ตาม
กับ
ที่เสียชีวิตพัฒนาสังคมจำเป็นที่จะต้องจ่ายให้ คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้ตั้งวอลลุ่มขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะช่วยในการเยียวยาฟื้นฟูทางด้านเงินทองทางด้านจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดโดยตรง
ครับ
ไม่มีเลยแม้แต่ไม่มีเลยแม้แต่จุดเดียว นะฮะอันนี้ไม่มีเลยผมยืนยันตรงนี้ว่าไม่มี
ครับ วันนี้ถ้าจะเรียกร้องเอากับรัฐบาลใหม่ ซึ่งคงจะมีในเร็ววันนี้ ข้อเรียกร้องสิ่งที่อยากจะพูดกับรัฐบาลไทยที่กำลังจะมาถึงคืออะไรฮะ
อย่างแรกเลยในไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นรัฐบาลนะฮะ ในส่วนของการเรียกร้องเนี่ยอย่างแรกเลยเราจะต้องเรียกร้องให้เกิดการเยียวยาทางด้านของครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด
ครับ
ซึ่งหลายคนเนี่ยเสียหัวหน้าครอบครัวเสียหัวเรี่ยวหัวแรงนะฮะเยียวยาทั้งด้านเงินทองทั้งด้านจิตใจ สมานแผลของเขาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามแต่ผมก็บอกว่านะตรงนี้ว่าไม่ใช่ว่าเมื่อคุณเยียวยาให้เขาแล้ว พวกผมจะหยุดในการทำกิจกรรมรำลึกให้คนตายไม่ใช่
ครับ
นะฮะเพราะผมไม่มั่นใจในการกระทำของเราผมยอมพูดตรงๆว่าผมไม่มั่นใจ
อืม
ว่าไม่ใช่ว่าคุณเอาเงินฟาดหัวแล้วพวกคดีเงียบหายเหมือนกับ 2-3 ครั้งที่ผ่านมาอย่างที่เราพบกัน
ครับ
คือครั้งนั้นไม่ใช่ว่าคุณเอาเงินมาฟาดหัว
อืม
คนละกี่ล้านก็แล้วแต่เยียวยาเสร็จแล้วคดีจบตรงนั้นไม่ใช่
ครับ
พวกผมจะตามต่อไป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใครก็ตามผมบอกตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับคุณประพันธ์ฮะอยากเรียกร้องอะไรกับรัฐบาลใดก็ตามฮะที่กำลังจะเข้ามา
จริงๆสิ่งที่อยากเรียกร้องก็คือ ไม่อยากให้รัฐที่ขึ้นมาเนี่ยไม่อยากให้เขายึดติดกับอำนาจนะฮะคืออยากให้ ฟังกลุ่มที่เขาออกมาเรียกร้องคือฟังตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ไม่ใช่ ไม่สนใจเห็นว่าเราได้เป็นรัฐแล้วเรามีเสียงข้างมากแล้วไม่ต้องไปสนใจคือกระบวนเสียงข้างน้อยเนี่ยถ้าคุณไปเครียดไปรังแกไปข่มเหงสุดท้าย
อืม
มันก็จะกลายเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นอย่างที่ผ่านมาที่เราเห็นแล้วก็กระบวนวิธีการใช้ความรุนแรงผมเชื่อเลยว่า
อืม ครับ
ไม่มีทางแก้ปัญหาได้มันแค่ยุติไปส่วนแป๊บเดียวเดี๋ยวเขากลับอีกถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใช้ความรุนแรง
อืม
แล้วมันจะแรงกลับมาเป็นกลุ่มที่ใหญ่อย่างมหาศาลที่คุณไม่สามารถจัดการอะไรได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากร้องขอคือ เราอย่าไปยึดติดกับอำนาจ
ครับ
นะฮะ ปล่อยได้คือปล่อยนะฮะ
ครับคุณประพันธ์ไปเยียวยาคนเสื้อเหลืองวันนี้นั่งฟังความทุกข์ของคนที่เข้าไปร่วมการชุมนุมกับคนเสื้อแดงแม้จะไม่ได้เป็นคนเสื้อแดง
ฮะ ครับ
ในวันนั้น
ครับ
ฟังแล้วรู้สึกยังไงฮะ
คือความรู้สึกคล้ายๆกับกลุ่มที่พันธมิตรที่ผมไปสัมผัสนะฮะจะ
ไม่ต่างกันเหรอฮะ
ไม่ต่างกันเลย
ครับ
คือจะเต็มไปด้วยความทุกข์แล้วก็หวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายหลายคนนะฮะ
ครับ
ถูกตาม แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ปกติได้ อันนี้เรียกมันเหมือนทุกข์ซ้ำซ้อนฮะ
ครับ
คือเจ็บมาก็แล้วแต่ว่าการดำเนินชีวิตก็ต้องหลบๆซ่อนๆไม่ปกติ ก็ คือ ประชาชนส่วนมากที่ดู สื่อกระแสหลักทางเดียวเช่นฟรีทีวีอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
คือรัฐก็จะโถมว่ากลุ่มนี้ไม่ดีอย่างนั้น เราจะสัมผัสได้เลยว่าอย่าง ผมพาผู้บาดเจ็บไปสัมมนาเนี่ยบางทีต้องเปลี่ยนชื่อต้องหลบๆซ่อนๆกลัวว่าจะถูกมาก่อกวนกลัวว่าถูกแล้วมันก็มีจริงๆนะฮะ
ครับ
เราก็เลยต้อง จะทำยังไงให้กลุ่มเขาทำกิจกรรมกันด้วยความสุขนะฮะอันนี้ คือเราเข้าใจความรู้สึกของคนเสื้อแดงนะว่าเขาก็มีความเดือดร้อน
อืม
หลายๆประการที่ต้องมาชุมนุมกัน นะฮะมันก็เลย สุดท้าย รัฐใช้อำนาจที่ข่มเหงใช้ความรุนแรง
ครับ
แล้วที่ผมว่าคือกลุ่มก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จากความรุนแรงที่รัฐได้ไปกระทำกับเขานะฮะ
คุณณัฐพัฒน์ฟังความทุกข์ของคนเสื้อเหลืองในหัวใจคิดอะไรฮะ
ในหัวใจผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสีเสื้ออะไรก็ตามประชาชนที่มาบาดเจ็บล้มตายและเสียชีวิต
ครับ
นั่นคือเหยื่อของการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองด้วยกันทั้งสิ้น นะฮะซึ่งมันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากเพิ่งมาเจอกับประชาชนที่เป็นแบบนี้
ครับ
นะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อใดก็ตามเนี่ย ในเมื่อเห็นความไม่เป็นธรรมในบ้านเมืองในส่วนของเขาที่ว่าเขาเห็นเขาต้องการออกมาเรียกร้องแล้วเขาก็มีสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่จะเรียกร้องโดยชอบธรรมสันติปราศจากอาวุธเขาสามารถทำได้ แต่ไม่มีกฎหมายตัวไหนที่บอกว่ารัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะใช้กำลังสั่งฆ่าประชาชนมือเปล่า ไม่มีกฎหมายตัวนั้น
ครับ
แล้วผมก็มั่นใจว่ามันจะไม่มีแต่ก็เกิดขึ้นมานะผมถือว่าทุกสีเสื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยณตรงนี้แหละ นี่คือประชาชนนี่คือประชาชนคนมือเปล่าจริงๆเขาทุกข์ร้อนจริงๆเขาถึงได้ทำไม่งั้นเขาจะอยู่ตามยถากรรมของเขาต่อไปอย่างที่เราเห็น
ครับ ทั้งสองท่านกำลังจะบอกว่าทั้งสองสีกำลังเรียกร้องสิ่งเดียวกันเลยฮะ
สิ่งเดียวกันไหม
เรื่องความยุติธรรมความจริงความเสมอภาค
พวกเราเกิดมาด้วยปัจจัยเดียวกันนั่นคือเกิดมาจากการใช้อำนาจของรัฐโดยไม่ชอบ
ครับ
ถูกไหมฮะเราเกิดมาด้วยปัจจัยเดียวกันเพียงแต่ว่ารัฐบาล
ครับ
คนที่กุมอำนาจรัฐบาลอาจจะต่างกันนะฮะหลายๆอย่างเพียงแค่อย่างนี้แต่ผมว่ามั่นใจว่ายังไงแล้วก็คือประชาชนคนไทยเช่นเดียวกัน
ครับคุณประพันธ์ครับทิ้งท้ายครับตกลงเรียกร้องสิ่งเดียวกันเลยฮะ
ก็เป็น ความถูกต้องชอบธรรม
ครับ
นะฮะเท่าที่สัมผัสมานะฮะ
ครับ
ก็คือการบริหารประเทศก็ควรจะอยู่ในระบบคุณธรรมนะฮะ
ครับ
แล้วก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมาคือหลายคนมองว่าสองสีเนี่ยไม่ถูกกัน
ครับ
แต่ผม
นี่ฮะนั่งด้วยกันได้ฮะ
เห็นต่างยิ่ง
ครับ
ในกระบวนการที่ผม
ครับ
ไปทำกับผู้บาดเจ็บนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เสื้อแดงชุมนุมอยู่แล้วมีข่าวว่าจะสลายการชุมนุม
เสื้อเหลืองรู้สึกไงฮะ
รวมตัวกันเลยครับเขารวมตัวเขาบอกขอหยุดกระบวนการก่อนเพื่อที่จะ ไปดูแลช่วยเหลือเผื่อมีผู้บาดเจ็บที่เสื้อแดง
ครับ คือมันทุกเดียวกันใช่ไหมฮะ
ทุกเดียวกันเขารวมตัวกันเลยนะเขาพร้อมที่จะไปตอนนั้นเลยเพื่อไปช่วยเหลือกลุ่มคนเสื้อแดงตอนนั้นที่ชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ ครับ
คือแต่ว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกสื่อออกไปทำให้ทั้งสองกลุ่มเกลียดชังกัน
ครับ
แต่ในความเป็นจริงในนั้นไม่ใช่เลยจิตใจเขาเอื้ออาทรและเห็นความทุกข์ของกันและกันนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยได้สื่อออกไปฮะ
ครับ
เราอยากให้สื่อออกไปตรงนี้เยอะๆว่าเขามีจิตใจที่พร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือกันนะอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมสัมผัสตลอดการทำกระบวนการบำบัดฟื้นฟูเยียวยากลุ่มผู้บาดเจ็บของพันธมิตรนะฮะ
ครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือเสียงจริงๆนี่คือเสียงของประชาชนที่กำลังพูดให้ท่านผู้ชมผู้ฟังฟังพูดให้นักการเมืองฟัง ว่าความต้องการที่แท้จริงของประชาชนนั้นคืออะไรครับและนี่คือรายการตอบโจทย์คืนนี้ครับขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับ ผมพิญโยไตรสุริยธรรมาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ